โลตัสร้อยเอ็ดค่ะ นี่นะคะ ตรงไปนะบึงพลาญชัย เป็นบึงสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม เมืองร้อยเอ็ดเป็นเมืองที่ไฟแดงเยอะมากนะคะคุณผู้ชม ติดกันถี่ๆเลยนะคะ นี่นะคะเมย์ก็จะพาชมเมืองร้อยเอ็ดนะคะ กองบรรเทาสาธารณภัยเนาะ เห็นไหมคะ ตรงนู้นเขาเรียกวูดค่ะ ที่เขาสร้างขึ้นใหม่อ่ะ อยู่ตรงบึงพลาญชัยนะคะ สูงสูง อาจจะได้ไปดูกันใกล้ๆค่ะ นี่ติดไฟแดงอีกแล้วคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างสวยสะอาดนะคุณผู้ชม ถนนก็ไม่ได้มีขยะอะไรเลยเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สูงสูง วูดหรือโหวตนะครับสุดาโหวตใช่ไหมครับ
น่าจะ
น่าจะเรียกว่าโหวตนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดยังไงคุณผู้ชมก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะ สูงสวยงาม ไม่ว่าสวยจังเลยค่ะ คงมีโอกาสขึ้นไปดูข้างบนเนาะ แต่ว่าวันนี้ ขอผ่านก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่มีโอกาสมาดู เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูด้วยค่ะ นี่ค่ะ เส้นทางที่จะมา หอโหวตนี้ก็มาไม่ได้ยากเลยนะคะ อยู่ที่บึงพลาญชัยเนาะเรามาเส้นตรงเลยค่ะ พอเข้าร้อยเอ็ดแล้วก็ตรงมาเลยผ่านแมคโครผ่านโลตัสมาเลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวไปไหนเลยนะคะ นี่โอ้โหสูงมาก เดี๋ยวให้ลูกช่วยถ่ายนะจ๊ะ เนี่ยคุณผู้ชมมาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ สวยไหมคะ ดูใหญ่โตไหมคะคุณผู้ชม ก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม เนี่ยศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ตรงนี้เนาะหอโหวดก็อยู่ตรงศาลากลางเลยค่ะวูดหรือโหวดหอโหวดเนาะก็อยู่ตรงศาลากลางเลยคุณผู้ชม ดูสูงสวยคุณผู้ชมดูสูงสูงสุดไหม โอ้ดูสูงสวยงามนะคะคุณผู้ชม เป็นการขับรถชมเมืองร้อยเอ็ดนะคะ เราก็จะตรงไปก่อนนะคะ ตรงนี้ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขวามือ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนราชการก็จะอยู่ทางถนนเส้นหลักนะคะทางนั้นเลยนะคุณผู้ชม ทางซ้ายมือเป็นอะไรนะคะ สำนักงานมัธยมศึกษา ไม่มั่นใจนะอ่านมันเร็วเนาะ โอเคเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางหมวดการทางร้อยเอ็ดนะคะ ตรงนี้เขาเลี้ยวซ้ายผ่านได้ตลอดเนาะ เราจะเลาะเลียบคลองไปค่ะคุณผู้ชม เมืองร้อยเอ็ดก็ ดูไม่ค่อยกว้างนะแต่ว่า ก็มีสิ่งสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านพระยืนองค์ใหญ่นะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดมีโอกาสเนาะเดี๋ยวเมย์จะพาไปที่วัดนะคะ ถ้าเมย์ไปจะพาคุณผู้ชมไปด้วยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะออกไปทางที่พระหันหน้าไปคือเลี้ยวขวานะ เดี๋ยวจะไปโพนทองเนาะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาลากันด้วยภาพพระยืนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาก็ลองขับรถมาดูในเมืองร้อยเอ็ดอย่างแม่เอ๋ได้นะคะ คุณผู้ชม คลิปนี้นะคะแม่เอ๋ก็จะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดแม่เอ๋ก็ขออภัยด้วยเนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเราจะไปโพนทองใช่ไหม เราเข้าไปนี่เลยค่ะ เส้นมุกดาหารค่ะ เลี้ยวขวา ตรงหน้าพระยืนเนี่ยนะคะ เห็นไหม ตรงหน้าพระเลยนะ เราก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ เพราะว่ามันมีไฟแดงเนาะ เราต้องหยุดก่อน